ที่ฉันล่างหน้าลิบอ่ะมันจะมีตู้กระจกอยู่ตู้หนึ่งมันเป <ท currently, S 3> ็นของที่คณะทําให้รุ่นพี่เราคนหนึ่งทุกปีในช่วงใกล้วันรับปริญญามักจะมีนักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบเสียชีวิตลงที่ตึกนั้นอย่างไร้สายเตียงที่แฮนอนอยู่อ่ะเป็นเตียงสีหรือเปล่าเพราะมันอาจจะเป็น เจ้าของตัวจริงจะกํบับมาใช่ทุกปีสวัสดีน้องๆทุกคนนะคะขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมเชียร์ค่ะ ใครเชื่อว่าในห้องนี้มีผียกมือกูก็อ,อยู่ตึกวิทย์นี่แหละตึกโคตรโมเลยวะเรียนไปได้ไงวะ <c oughs> คือ,ก,อก็แปลว่าเมื่อกี้ไม่เห็นผีดิถ้ามันเห็นผีจริงแล้วจะไม่โล่กมันเป็นเรื่องแค่นี้อ๋อ